สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันหัสยาทานยาบางเวลาเช่นเคยกับถามจริงๆนะคะขานรับนโยบายรัฐบาลที่มีต่อมาตรการกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดิฉันก็เลยขึ้นมาบนตึกสูง ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตึกใบหนาดค่ะ กับมาตรการฉีดน้ำความดันแรงสูงนะคะ เพื่อดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง ถึงแม้หลายฝ่ายผู้เชี่ยวชาญนะเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรก็ตาม แต่ว่ามีหลายคนมาช่วยกันเต็มเลยด้านหลังนี่ฉีดกันใหญ่เลยค่ะ ดิฉันกลัวพวกเขาจะเสียน้ำใจ งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าการฉีดน้ำความดันแรงสูงเนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่า และป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ทางด้านนี้กำลังฉีดฟอกกี้อยู่เลย สวัสดีค่ะ เปียกหมดแล้วค่ะ ฉีดทำไมคะ
พอรัฐบาลบอกว่ามีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเราก็ต้องอย่าอยู่เฉย
ค่ะ
ร่วมกันฉีดฟอกกี้ต้านฝุ่น สองจุดห้า
เดี๋ยวความดันแค่นี้มันพอเหรอเขาบอกต้องความดันแรงสูงไม่ใช่เหรอคะ
ก็ไม่รู้หาอะไรก็เห็นเขารัฐบาลออกมายืนฉีดอยู่ที่ตึกใบหยกเราก็ว่ามันน่าจะฉีดได้ไหมอะ
อ๋อเหรอคะ เอางั้นงั้น จริงๆมันไม่มันไม่น่าช่วยนะแค่นี้
อโรมา
อ่ะอ่ะอ่ะมันไม่น่าช่วยเรื่องฝุ่นอะไรเลยนะคะ
อย่างน้อยก็ดีกว่าคนมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำไหมคนไทย หกสิบหก ล้านคนเนี่ยร่วมกันฉีดฟอกกี้คนละนิดคนละหน่อยเนี่ยฝุ่นมันก็ค่อยๆหายปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ค่อยๆหายเริ่มไหมต้องเริ่มต้องเริ่ม
ขอบคุณค่ะ เออทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเป่าโป่งค่ะดักจับฝุ่นเพื่อรัฐบาล
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะไอ้ลูกโป่งแบบนี้ช่วยดักจับฝุ่นได้เหรอคะ
ก็ก็เห็นเขาบอกว่าของเหลวอะค่ะนี่ก็นี่ก็เหลวนะคะไม่เหลวหรอคะพ่นหนืดกว่าน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะถ้าจะช่วยได้ดีกว่าเยอะเลย
แต่พูดถึงความหนืดก็หนืดกว่าน้ำตาลอ้อยที่ตอนแรกบอกว่าจะฉีดอีกนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศดีหรือเปล่าไม่รู้แต่บรรยากาศมันดีนะคะดูสิคะ
อ๋อจริงๆค่ะ
อยู่ใน เอ็ม วี ไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 ค่ะคุณขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเขาให้เล่นกิจกรรม indoor กันคุณมาอยู่อะไร outdoor คะเนี่ย
โอ้ผมก็กลัวนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้านี่มันอันตรายมากเลยครับผมก็รอมาตรการรัฐจัดการอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ ใส่หน้ากากด้วยแต่จริงๆคุณควรไปเล่นข้างในนะคะ
ใช่ครับ อ๋อข้างในมันไม่ค่อยสะดวกอะครับ
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยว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 
อะไรครับ
นี่คุณทำอะไรอะคะ
สูบบุหรี่ไงครับ
จะสูบบุหรี่ขนาดนี้ก็ไม่รู้อะไรน่ากลัวกว่าแล้วล่ะค่ะระหว่างฝุ่นกับมะเร็งปอดเมียนก็ไม่ต้องใส่บ้างหรอกค่ะเสียเวลาให้คนอื่นเขาใส่
อัน นี่สัมภาษณ์เสร็จยังครับจะไปกินหมูกระทะต่อ
โชคดีแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะน้องๆค่ะใส่ชุดนักเรียนกันพร้อมเลยจะไปไหนคะเขาให้หยุดหนีฝุ่นอยู่บ้านไม่ใช่เหรอคะ
จะไปดูหนังที่สยามอะค่ะ
เขาให้หนีฝุ่นอยู่บ้านนะคะ
เอออีกอย่างพ่อแม่ไม่อยู่บ้านด้วยครับก็เลยต้องมาหาอะไรกินกันเอง
ผิดจุดกันไปหมดใส่หน้ากากด้วยแล้วกันนะคะ
<chuckles> ได้ <chuckles>
<laughs> ผิดจุดกันไปหมดเลยเรื่องนี้ไม่มีอะไรถูกจุดเลยยังไงก็หวังว่าจะมีอะไรถูกๆมาแนะนำกันเร็วๆนี้แล้วกันนะคะวันนี้ไปละสวัสดีค่ะ